เอาละครับวันนี้มาอยู่กับผมแล้วก็นี่เลยข้างหลังผมนี่ อี คิว บี สองห้าศูนย์ มาถึงที่นี่ MaxTV แล้วมาเจอผมพ่อบ้านนินจาก็อัตราเร่งต้องลอง พลังการเบรกต้องลอง เอาเป็นว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ อี เอส พี ต่างๆ การเข้าสลาลอมการเข้า lane change จะออกมาเป็นยังไงไปดูเลยดีกว่าไป อ้าวรอบแรก ใน อี คิว บี สองห้าศูนย์ เราจะไปกันที่ โหมด Comfort อี เอส พี ทุกอย่างเปิดไว้ตามปกติเหมือนใช้งานกดคันเร่งเต็มๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับความเร็วประมาณเท่าไหร่สองร้อยเมตรความเร็วประมาณเท่าไหร่ โอเคอ่ะไปดีกว่า นี่ฟรีทิ้งได้ยินเสียงยางชัดเจน ปั๊บ อ่าประมาณแปดสิบนิดๆที่ความที่ระยะหนึ่งร้อย แล้วก็ที่สองร้อยเมตรประมาณร้อยหน่อยๆแปดสิบต้นกับ ร้อยประมาณร้อยเจ็ด ร้อยแปดประมาณนี้นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด อาการดึง ไม่รู้สึกเลยนะครับไม่มีอาการดึงแรงสิ้น ก็ไปแบบ ตาม body เขาเดี๋ยวมาดูรอบที่สองรอบที่สองจะเป็นโหมดสปอร์ตบ้าง คือต้องบอกว่าใครคิดว่าแหมรถไฟฟ้าทุกรุ่นมันจะต้องดึงหน้าหงายในนี้ไม่มีนะใน อี คิว บี โอเคปรับ dynamic ไปที่สปอร์ต ในรุ่นนี้ก็มีแค่สี่โหมดมี Eco มี Comfort Sport แล้วก็ Individual เพราะฉะนั้นเราจะลองแค่แค่สองอันนี้นะครับอันนี้ก็คืออันบนสุด ไม่รู้ว่าจะต่างแค่ไหนลองดูเลยกันแล้วกันไปทุกอย่างทำทุกอย่างเหมือนเดิมกดคันเร่ง นี่จะฟรีหนักกว่าเดิมเอา ปึ๊บที่หนึ่งร้อยเมตรพอๆกันแปดสิบสี่ ที่สองร้อยเมตรอ่ะประมาณหนึ่งร้อยสิบ เร็วขึ้นมานิดนึงหาความแตกต่างได้ค่อนข้างน้อยกันแล้วกันนะครับระหว่างรอบที่เป็น Comfort กับรอบที่เป็นสปอร์ตน่าจะรู้สึกได้มากกว่าตอนที่รถลอยตัวไปแล้วมากกว่าเหมือนกับเร่งแซงวิ่งบนถนนอย่างนั้นน่าจะรู้สึกได้มากกว่า นะครับแต่ว่าออกตัวจากจุดหยุดนิ่งแบบนี้แทบไม่ต่าง เช่นเดิมนะครับก็คือไม่รู้สึกถึงแรงดึงนะครับไม่ดึงเลย นะครับมันไม่ใช่รถที่แรงเอางี้ดีกว่า เอาละ รถขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้าน <laughs> แหมเรียกเขาซะ อี คิว บี กับ Slalom นะครับ ที่ความเร็วเริ่มต้นที่ แปดสิบ เดี๋ยวมาดูอาการกัน แล้วก็โหมดการขับนะครับ อยู่ใน Comfort นะครับ ผิว track ตรงนี้ท้ายสนามเทพนครฝุ่นเยอะทีเดียวนะครับ อาจจะมีอาการอยู่บ้าง เอาเป็นว่ายังไม่เล่ากันแล้วกันนะครับ จะไม่ชี้นำดีกว่านะครับ ดูอาการจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์ว่าอาการมันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากระบบตัวรถหรือว่าฝุ่นที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงบริเวณท้ายสนาม ไปนะครับ แปดสิบ นะ สลาลอม โอ้โห นี่ โอ้โห เดินคันเร่งยังเป๋เลยเนี่ย ความที่ฝุ่นมันเยอะครับ แปดสิบ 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 อ่ะ เริ่มเข้า ปึ๊บ อ่ะ ถือว่าสบายนะ แปดสิบ นะ โอเค กับความเร็ว แปดสิบ ถือได้ว่าทำได้ดีครับ ผ่านครับ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ดีกว่า เก้าสิบ อ่า ต้องเร่งเยอะหน่อย โอเค ตอนนี้เหลือประมาณเก้าสิบพอดี อืม ยังได้อยู่นะ โอ้ย ผ่าน เอาเป็นว่าความเร็ว แปดสิบ และ เก้าสิบ นะครับ ผ่านทั้งสองรอบแบบค่อนข้างสบายด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเวลาที่มีผู้โดยสารดีกว่า เราวนไปรับแก๊งเด็กเมกากัน วัยรุ่นเมกา ไป เนี่ยกดนี่ล้อยังฟรีเลยฝุ่นมันเยอะ สนามนี้ โอเค เก้าสิบ หน่อยๆเข้า นี่มันดึงไว้เห็นป่ะ จังหวะที่พอมันจะเริ่มแบบ พอมันเริ่มเสียหลักจริงๆ คือประมาณหลักที่สี่ที่ห้าเนี่ย มันดึงเลยนะครับ อี เอส พี ดึงเลยในขณะที่ตอนที่ขับคนเดียวเนี่ย พอน้ำหนักไม่เยอะมันไม่ดึง มันก็ปล่อย ปล่อยให้ตัวรถมีความเร็วต่อไปได้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของของ safety นะครับ เรื่องของ อี เอส พี เนี่ยที่มันทำงาน โอเค จบ